นะคะฉะนั้นหา yc หาจากสมการช่วยโจทย์ข้อนี้ได้ m กำลัง2ลบ1เท่า0ซึ่ง หาค่า m ได้2ค่าคือ m ลบ1กับ m บวก1ถูกไหมคะนั่นหมายความว่า m มีค่าเท่ากับ1กับลบ1ซึ่งเป็นกรณีที่1ก็คือรากเป็นจำนวนจริงไม่ซ้ำดังนั้น yc มีค่าเท่ากับ c1 บวกกับ ต่อไปเราจะหา yp นะคะถามนิดนึงก่อนที่จะหา yp โจทย์ข้อนี้ถ้าไม่อยากใช้วิธีตัวดำเนินการหา yp ใช้วิธีเทียบสัมประสิทธิ์ได้ไหม ได้ไหม ใช้วิธีเทียบสัมประสิทธิ์ได้ไหม ได้ไหม เป็น UC ไหม เป็น UC ฟังก์ชันไหม เป็นไหม เป็นไหม เอาคุณก็เปิดไปดูที่คุณจดสิจ๊ะคุณจะมานั่งฝันคิดเองได้ยังไงเราไม่แม่นเราก็เปิดครูไม่ได้บอกว่าคำถามทุกคำถามเนี่ยห้ามเปิดของเก่าอ่านนะ คุณต้องฝึกคิดไว้เพราะอะไรในข้อสอบไม่ได้บอกว่าให้คุณหาวิธีไหนคุณต้องคิดเอง แล้วถ้าคุณไม่คิดเองคุณจะรู้ไหมคุณอยากจะหาวิธีไหนเพราะหาวิธีไหนก็ได้ แต่ว่าจะเลือกวิธีไหนอ่ะเราอ่ะจะเลือกวิธีไหนก็เลยถามว่า รู้ไหมเนี่ยว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยใช้วิธีเทียบสัมประสิทธิ์ได้หรือไม่ ได้ เทียบสัมประสิทธิ์ก็ใช้ได้ตัวดำเนินการแบบอินทิเกรตสืบเนื่องกับแยกเศษส่วนย่อยได้ไหม ได้ไหม ได้แต่ความยากของมันอยู่ที่ไหนถ้าจะทำอินทิเกรตสืบเนื่อง มันต้องทำ by part แล้วนี่ x กำลังสองเนี่ย by part สองครั้ง นะคะ ก็เลยมีทางเลือกให้คุณดูวิธี shortcut นะคะซึ่งฟังก์ชันตัวนี้มันตรงกับกรณีที่1เนาะอาจารย์ก็จะหา คำตอบโดยใช้วิธีตัวดำเนินการบ้างนะคะ shortcut นะคะก็เขียน PD นะคะ PD คูณกับ y เท่ากับ fx นะคะโดยที่ตอนนี้ PD ของอาจารย์ก็คือ d กำลังสองลบ1หาคำตอบ y ก็เอาเศษ1ส่วน PD คูณเข้าไปทั้งสองข้าง นะคะ ก็จะทำให้เทอม d กำลังสองลบ1ถูกย้ายไปอยู่ที่ฝั่งขวามือของสมการนั่นเอง รู้แล้วว่ามันเป็น power x x ยกกำลัง k ดังนั้นต้องเขียนเศษ1ส่วน pd ให้อยู่ในรูปของ b0 บวก b1d บวก b2d กำลังสองไปเรื่อยๆซึ่งตัวนี้เนี่ยทำถึง d ยกกำลัง k k เท่ากับเท่าไหร่ K เท่ากับเท่าไหร่2ถ้าคิดไม่ได้คุณก็คงทำดียาวไปจนถึงครั้งที่200อ่ะ ซึ่งคุณจะเสียเวลามากเลยถ้าคุณรู้ว่ามันทำถึงแค่ครั้งที่2ถึงแค่เทอม d กำลังสองพอนะคุณจบเลยคุณไม่ต้องหารต่อไปแล้วอาจารย์จะบอกว่ายิ่งหารยาวเท่าไหร่หมายความว่าได้ d กำลังเยอะเท่าไหร่ยิ่งหารยากเท่านั้น เพราะว่าคุณจะไปตายที่บวกลบเศษส่วนจะไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาเรื่องบวกลบเศษส่วน แต่คุณจะรู้เลยว่า พอต้องเจอการบวกลบเศษส่วนหรือหาตัวเข้าไปคูณคุณจะทำผิด เยอะอะค่ะนะคะฉะนั้นหลักการที่เขียนให้เศษหนึ่งส่วน PD อยู่ในรูปของ b0 บวก b1d บวก b2d กำลังสองได้คุณจะต้องมาเรียงลำดับตัวนี้ใหม่นะคะก็ต้องเริ่มจาก d กำลัง0 d กำลัง1 d กำลัง2ไปเรื่อยๆก็เลยได้เป็นลบ1บวก d กำลัง2เทอม d กำลัง1ไม่มี นะคะ จากนั้นตั้งหารค่ะ ครูตั้งหารไหมเนี่ยไม่หารให้อีก อ่ะตั้งหารนะ หารเป็นไหม เนี่ยค่ะตั้งหาร1ลบ1บวก d กำลังสองถูกไหมคะเอาอะไรคูณกับลบ1ได้1ลบ1ก็ได้เป็น1ลบ d กำลังสอง ได้เป็น d กำลังสองถูกไหมคะ เอาอะไรคูณกับลบ1เราได้ d กำลังสอง ลบ นะคะก็ได้เป็น d กำลังสองลบ d กำลังสี่ พอไหม พอแล้วเพราะว่านี่มันมีสูงสุดแค่ x กำลังสอง ฉะนั้นผลหารออกมาได้ลบ1ลบ d กำลังสองนะคะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ จากนั้น คูณกระจายค่ะ วงเล็บหน้าคูณ2นะคะแล้วก็วงเล็บหน้าคูณลบ x กำลังสอง ก็จะได้อย่างนี้ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับข้างหลังมี1อยู่1คูณลบ1ได้ ลบ1ลบ1คูณ2ได้ ลบ2ดิฟครั้งที่2ของ1ได้0ฉะนั้นเทอมที่เหลือเป็นไงคะ0ทั้งหมดฉะนั้นเทอมหน้าจะได้แค่ลบ2เทอมหลังเอา x คูณกระจายมาลบเจอลบเป็นบวกได้บวก x กำลังสองถูกไหมคะเอา x กำลังสอง กระจายเข้ามาให้กับเทอม d กำลังสองได้เป็น d กำลังสอง x กำลังสองเทอมจากถัดจาก d กำลังสองมันคือ d กำลังสี่ถูกไหมคะ ฉะนั้น diff ครั้งที่4ของ x กำลังสองได้0จะเทอมที่ถัดจากนี้เป็น0ทั้งหมดเหลือแค่นี้เลยจบเท่านี้ diff ครั้งที่2ของ x กำลังสองได้ ดิฟครั้งที่2ของ x กำลัง2ได้2นะคะฉะนั้นจบแล้วนะก้อนแรกได้ลบ2ก้อนที่2ลบวงเล็บลบ x กำลัง2ลบ2นะคะหักล้างกันถูกไหมลบเจอลบเป็นบวกลบ2บวก2หมดไปเหลือบวก x กำลัง2นี่คือ yp แล้วค่ะ ดังนั้นคำตอบเราก็คือ y เท่ากับ yc บวก yp นะคะ yc เท่ากับ c1 exponential x บวก c2 exponential ลบ x แล้วก็บวกด้วย x กำลัง2ตอบยังไม่ได้เพราะว่าโจทย์ให้ boundary condition มาบอกว่าที่ x เท่ากับ0 y เท่ากับ1กับที่ x เท่ากับ0อนุพันธ์ครั้งที่1ของ y มีค่าเท่ากับ0คุณต้องใส่2 boundary นี้ไปเพื่อที่จะหาค่าคงที่ c1 c2 ออกมานะคะเอา boundary แรกก่อนนะคะ ที่ x เท่ากับ0 y เท่ากับ1เนี่ยแทน y เท่ากับ1ลงไป x เท่ากับ0ได้ c1 x เท่ากับ0ได้ c2 x เท่ากับ0หมดไปฉะนั้นสมการที่1หลังจากที่แทน boundary condition ลงไปจะได้1เท่ากับ c1 บวก c2 boundary ที่2แทนยังไม่ได้ ถูกไหมคะ boundary ที่2แทนยังไม่ได้เพราะ boundary ที่2บอกว่าต้องเป็นอนุพันธ์ครั้งที่1ของตัวแปรตาม y ซึ่งอนุพันธ์ของตัวแปรครั้งที่1ของตัวแปรตาม y ได้ว่าไงคะ อนุพันธ์ครั้งที่1ของ y เท่ากับ c1 e กำลัง x ลบ c2 e กำลังลบ x บวก 2x นะคะคุณก็ดิฟไปจากนั้นแทน boundary ลงไปนะคะ ตัวนี้ได้0ตัวนี้ได้ c1 ตัวนี้ได้ลบ c2 ตัวนี้ได้0ฉะนั้น boundary ที่2เมื่อแทนลงไปพบว่า c1 เท่ากับ c2 พอคุณทราบ c1 เท่ากับ c2 ปุ๊บแทนเข้าไปในสมการที่1นะคะก็จะได้ว่า c1 กับ c2 เท่ากันมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ y เท่ากับเศษ1ส่วน2 exponential x บวกเศษ1ส่วน2 exponential ลบ x บวกกับ x ยกกำลัง2นั่นเอง